พาไปดูเรื่องที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนกันอยู่ที่โคราชบอกว่าโดนใบสั่งกันเกือบทั้งหมู่บ้านรวมๆกันแล้วเนี่ยมีใบสั่งเกือบ200ใบเขียนระบุไว้บอกว่าขับเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดชาวบ้านเขาก็สงสัยนะครับว่าจะขับเร็วได้ยังไงตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดยูเทิร์นครับ ชาวบ้านตำบลหนองตะไก้อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมารวมตัวกันที่ริมถนนสาย 24 สีคิ้วเดชอุดมโชว์ใบสั่งจับความเร็วเรียกร้องอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดกล้องที่ตรวจจับความเร็วหน่อยโดยเฉพาะบริเวณช่วงทางเลี้ยวจุดกลับรถที่ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขาสัญจรผ่านไปผ่านมาเป็นประจำ
ครับ
ภายหลังเนี่ยปรากฏว่ามีใบสั่งเรียกเก็บค่าปรับโดยระบุว่าชาวบ้านขับรถใช้ความเร็วเกินกฎหมายกำหนด
อืม
ซึ่งชาวบ้านเขายืนยันนะครับว่าจุดตรงนี้เนี่ยมันทำความเร็วไม่ได้เพราะว่าเป็นทางกลับรถเวลากลับรถคุณจะเร่งได้เร็วขนาดไหนเชียวยังไงยังไงก็ต้องลดความเร็วอยู่แล้วไปฟังเสียงหนึ่งในชาวบ้านครับ
อืม
คือกล้องจากระยะทางเลี้ยวขึ้นไปจากตู้ตำรวจเนี่ยไปถึงยูเทิร์นมันรถผมก็เก่าเนาะหาเช้ากินค่ำเนี่ย มันจะวิ่งถึงเหลือแค่90เนี่ยมันวิ่งไม่ถึงส่วนมากพวกผู้นำหมู่บ้านเขาจะโดนกันทุกคนเลย ครับ2 ใบ 3 ใบครับมันเดือดร้อนอยากให้ท่านลงมาตรวจสอบดูหน่อยนะครับว่าคือเขาติดกล้อง เซ็นเซอร์มันจะเสียไหมหรือว่าอะไรไหมอย่างเงี้ยครับ
นี่ครับเป็นไปได้ยังไงและคนหนึ่งเนี่ยบางทีโดนกัน2ใบ3ใบ
คือถ้าคนสองคนโดนเนี่ย ยังพอเข้าใจได้นะแต่ทีนี้โดนกันทั้งหมู่บ้านเนี่ย
อาจจะ แล้วโดนกันหลายใบหลายครั้งด้วย
ครับ
เรื่องนี้ก็ร้อนไปถึงทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับทีมข่าวของเราไปสอบถามกับร้อยตำรวจเอกณัฐเศรษฐ์ฉายแสงเป็นหัวหน้าหน่วยบริการทางหลวงเขตอำเภอสูงเนินบอกว่าใบแจ้งค่าปรับเนี่ยเป็นของตำรวจทางหลวงจริงๆแต่ยังไม่ทราบนะครับว่ากล้องที่จับความเร็วมีปัญหาจริงหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวจะรีบรายงานไปยังกองกำกับการ 6 กองบังคับการตำรวจทางหลวงจังหวัดอุบลราชธานีให้ส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบต่อไปยังไงฝากพี่ๆเจ้าหน้าที่กันหน่อยนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยใบสั่งล้นตู้แน่นอน
อืม